ตอนนี้คุณตาก็กำลังจะอาบน้ำให้
อืมกำลังอาบน้ำให้ไอ้
น้องปีโป้
น้องปีโป้
โอ้ยมดกัดหนู
หยุด ไหนไหนเปิดไม่ได้แล้วนี่ โอ้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ไปอาบน้ำปีโป้ แต่เทมันเยอะ ระวังมันแสบตาเลย
อันนี้ไม่ได้
คุณตาก็กำลังอาบน้ำให้น้องปีโป้นะคะ ส่วนจัมโบ้ รออยู่บนรถนะคะ ยังไม่ได้อาบ ปีโป้อาบเสร็จก็จัมโบ้ก็ตาจัมโบ้นะคะ ตามันแสบ มันแสบตา
ไม่แซ่บหรอก
อืมหอมมากเลย
มาช่วยจะแก้
ไปรีบไปล้างไปล้าง
เดี๋ยวก่อน
เกาะไอ้เกาะชมพู่
โอ้ยก็ได้กี่อ้อยมูนไห
สบู่หมา
อันนี้แก้กี่ไหอ้อยมูนก็แก้
โอ้เอ็งถ่ายลงคลิปด้วย
ถ่ายคลิปด้วยเดี๋ยวตาก็ได้รางวัล
อืม ได้ได้รางวัล
<laughs> อืม ตาล้างไอ้อะไรนี่ชื่ออะไรนี่ฮะ
ปีโป้
อ่าปีโป้อาโปเล่นี่
โอ้เสียดายหายปีที่หา เราบังเอิญเนาะ
โอ้ยายตื้อลงปิ้นเลยนะเพลงกลางลังยุบเหม็ง ตะมันกี่บ้านไทยลัง ปิ้นนาปิ้นได้เลยยังปัดมันยังชูบเลยเอง คุยกันเองเคยนาเต้คุณตรึงเลยท่าน
ปีโป้อาบน้ำแล้วเหลือแต่จัมโบ้นะคะตอนนี้
ถ้าจะนำไป
บ้านไตรเตอร์ กินเก่งจ้ะ
จะมันเคยเจ๊
ด้วยเงี้ยเนาะ รักบัด
เจ๊เคยเจ๊ไตรหนุ่ม
เต้
เจ๊ยังโยมเจ๊อังคลา
โอ๊ย
หยุด เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดให้มันเด้อ
ตาล้างต้องปอกคอให้มันด้วย
อืม
ปอกคอมันอะ
อะไร
ปันกอนยางโน้ตานะ
เวียดเวียดตัวใหญ่ อ่ะตัวนู้นเลี้ยงลูกเนาะตัวนี้ยังเลี้ยงอยู่เหรอ พี่น้องโตแท้โตแท้คือเลี้ยงน้องอยู่ครับ นี่เวียด
จะเอาผ้าผ้าที่ ผ้าขนหนูที่อยู่นู่นน่ะมาเช็ดให้มัน
ว้าย
ยังไม่ได้เช็ดตัวเลย
โบโบเนี่ย
ยังไม่ได้เช็ดตัว
มายังไม่ได้เช็ดตัวมันนี่เร็ว โบเนี่ย มาเนี่ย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 ก่อนมาเนี่ยยังได้เช็ดตัวเลยมาเนี่ย มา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  มาเร็วมาเร็ว
จัมโบ้ค่อยอาบทีหลังนะเดี๋ยวเช็ดตัวให้ปีโป้ก่อน
มาเนี่ยมาเนี่ยเร็ว ไหนมันมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยก่อนมาเนี่ย มาเนี่ยเร็วเออจับมันมาเนี่ยนาย เช็ดตัวให้มันก่อนนะไหนผ้าน่ะ
เสื้อตายไง
โอ้ยน่าเจ๊งใหญ่หรอวะ
หอมใช่ปะ
เอามันเนาะ
ไปบ่ไอ้ผ้าขนหนูอะไรล่ะ
เอาผ้ามา ผ้าขนหนูมาเลย
รอก่อนนะเดี๋ยวเช็ดตัวให้ก่อน
อืมเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเช็ดตัวให้ก่อนในผ้าเอาผ้ามาให้ตาหน่อยไปเลยเป้ ตาจะ
เดี๋ยว
ล้างไอ้ตัวจัมโบ้
ยายกำลังไปเอา
ฮะ
ยายกำลังไปเอา ไอพี่โบบอกเอ้าทำไมจัมโบ้เหม็นจังจัมโบ้ยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมเนี่ย
ลุก
เฮ้ยติดกันติดกันติดกัน ตาตาก็อาบน้ำให้มันดีๆวะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวโบเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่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  มานี่
อืม อืม
เอาอันนี้มาให้ตามา ไปเอาอันนี้มาให้ตามา
ตากำลังถูสบู่ให้จัมโบ้นะคะ
เทบูให้จัมโบ้
ตาจัมโบ้แล้ว
จัมโบ้เขาสวย
ปีโป้อาบน้ำมาแล้วนะคะอืม จัมโบ้อาบน้ำ พี่โป้ตัวตัวขาวมากเลย ส่วน ปีโป้ก็ ตัวดำ จัมโบ้ตัวขาว ไปไป คุณยายกำลังเอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดให้ปีโป้นะคะ อืม คุณยายมาแล้ว เช็ดตัวให้ปีโป้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่โป้เดี๋ยว
อืม จะได้ อาบน้ำเช็ดตัวแห้งๆนะ
เราเครียดอยู่
ส่วนของตาก็ น้ำให้จัมโบ้นะคะ จัมโบ้ตัวขาวมากเลยอ่ะ ดูดิ จัมโบ้ขนเขาเยอะกว่าปีโป้ อย่าเพิ่งไปนะปีโป้ให้ยายเช็ด ให้ตัวเช็ดตัวให้ก่อน นะคะ ได้แห้งแล้ว ตา เช็ดตัวให้ปีโป้แห้งแล้วก็ปล่อยปีโป้เลยบอก ปล่อยเลยยาย ปล่อยปีโป้เลย ไหนดูสิ
เอาโทรศัพท์ใครอยู่นี่
ของหนู
เจ้ารูปใครนี่
รูปหนู
ไม่ใช่
เอาละเปิดเปิดน้ำให้ตาหน่อยเร็ว
จะมามา มามา เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้นะปีโป้ยืนรอก่อนแป๊บนึงนะลูก
เปิดน้ำแล้ว
อาบน้ำให้จัมโบ้กับปีโป้นะคะ อืม
เดี๋ยวปล่อยพร้อมกันนะ
เอาปิดน้ำไปพอแล้ว
ล้างให้สะอาดนะ
เออสะอาดแล้วตัวนี้ หมดเลยยาย
โอ้ย
มาพามา อันนั้นแห้งหรือยัง
แห้งแล้ว ให้ตามมาแกะปล่อยมันเนี่ย
อืมเดี๋ยวจะแกะก่อนมัน
ย้ายปิดปิดสบู่ สบู่ เช็ดตัวให้จัมโบ้แล้ว ปีโป้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวคอยไปพร้อมกันนะ <laughs> ปีโป้ยังไปทำอะไรนะ
ก็อยากมาดูตัวนี้ อยากมาดูตัวนี้อาบน้ำอยู่อ่ะ ยังเช็ดอยู่นี่
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปอันนี้มานี่เร็วแห้งยัง ยังไม่แห้งเลยนะ
แห้งแล้ว
แห้งแล้วบ่
ยายเช็ดให้แห้งแล้วนี่
เห็นบ่ อืม
ไอ้อันแฟะเฮาคีเวลาทีนะ ดีมาเฮากินไอ้จะอาติกลา
อู้ อะไรอย่างนี้นี่
อี
อ่ะพอ
ปล่อยวะ
เรียบร้อย ไป ไปเลยไป
เฮาคีเด้อเพื่อปล่อยที
จัมโบ้ไม่อยากไปอ่ะ จะไปพร้อมปีโป้หรือเปล่า
ไม่จัมโบ้มันจะขึ้นรถตารู้เหมือนกัน ตาไม่เชื่อนะ
อืมเล่นกันใหญ่เลย เสร็จแล้วไปก่อนนะคะ
เปลี่ยนเด้อเปลี่ยนเด้อ